ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ โน้ตนาโอกิ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ แรงโน้มถ่วงของชีวิต กฎค่าเฉลี่ย ห้า คน และวิธีเลือกคบคนที่จะยกระดับคุณ สำหรับคนที่ต้องการเติบโตและพัฒนาตัวเอง คนที่รู้สึกว่าตัวเองถูกฉุดรั้งโดยคนรอบข้าง และคนรุ่นใหม่ที่กำลังสร้างเครือข่ายและ connection เรามาเริ่มกันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงาน ห้า คนที่คุณคุยด้วยบ่อยที่สุด รายได้ สุขภาพ ทัศนคติ หรือแม้แต่ความสุขของคุณ มีแนวโน้มที่จะอยู่ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของคนกลุ่มนี้ นี่คือแรงโน้มถ่วงของชีวิตครับ คนรอบข้างสามารถดึงเราให้สูงขึ้น หรือฉุดเราให้ต่ำลงได้เสมอ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีเลือกคบคนที่จะยกระดับชีวิตเราครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคือคนที่ยกระดับชีวิตเรา ผมมีวิธีตรวจสอบง่ายๆครับ หลังฟังพอดแคสต์นี้จบ ลองหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเขียนชื่อคน ห้าถึงสิบ คน ที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด แล้วข้างๆชื่อแต่ละคน ให้ลองถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ครับว่า เวลาที่เราคุยกับคนคนนี้จบแล้วเรารู้สึกมีพลังงานเพิ่มขึ้น หรือพลังงานลดลง พวกเขาพูดถึงโอกาสและความเป็นไปได้ หรือพูดถึงแต่ปัญหาและเรื่องลบๆ พวกเขาสนับสนุนความฝันของคุณ หรือหัวเราะเยาะมัน เมื่อคุณเห็นรายชื่อนั้นแล้ว ขั้นต่อไปคือจัดสรรเวลาของคุณใหม่ครับ สำหรับคนที่ยกระดับคุณ จงเพิ่มเวลาที่คุณจะใช้กับพวกเขา นัดทานข้าว โทรหา หรือหาโอกาสร่วมงานกับพวกเขาให้มากขึ้นครับ ส่วนคนที่ฉุดรั้งคุณ คุณอาจจะไม่ต้องตัดขาดพวกเขา แต่จงลดเวลาที่คุณจะใช้กับพวกเขาลงอย่างมีสติครับ เพื่อปกป้องพลังงานและเป้าหมายของคุณเอง การเลือกคบคนไม่ใช่การเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือการเคารพอนาคตของตัวเอง คุณไม่สามารถเลือกครอบครัวที่คุณเกิดได้ แต่คุณเลือกเพื่อนและคนที่คุณจะรายล้อมตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จงเลือกที่จะอยู่ใกล้ๆกองไฟที่อบอุ่น ไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งที่หนาวเหน็บครับ แล้วชีวิตของคุณจะถูกยกระดับขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ